สวัสดีจ้า สาวอุดรร่าเงินวอนจ้าพี่น้องจ้า มาเก็บสตรอเบอรี่เกาหลีหน่วยใหญ่ๆ นำกันจ้า อันนี้จะเป็นงานประจำของอ้อมศรีเด้อจ้าพี่น้องจ้า สวนสตรอเบอรี่เกาหลีหน้าหนาว ก็ตื่นเช้าขึ้นมาเก็บในทุกๆ มื้อ เพราะว่าเถ้าแก่ขายสตรอเบอรี่ให้มันทันเวลาโรงงานแพ็คเนาะจ้า 10 โมงเช้า เฮาก็ต้องฟ้าวมาเก็บตั้งแต่เช้า เวลาเข้างานปกติของอ้อมศรียามเช้ากะ 6 โมงเช้าเนาะจ้า มันทันได้สว่างก็ใช้ตากบ ไฟตากบเนาะจ้า ส่อง แต่ว่ามื้อนี้อ้อมศรีอัดตอนมันสว่างแล้วจ้าพี่น้องจ้า มันก็เห็นหน่วยสตรอเบอรี่ได้ชัดเจน สตรอเบอรี่กำลังจะดกจ้า ช่วงนี้จะเป็นสตรอเบอรี่พวงสองจ้าพี่น้องจ้า กำลังจะดก มาเก็บนำกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า กำลังเก็บมันมีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง ตาออนซอนนำกัน แดงจึ่งขึ่งอยู่จ้าพี่น้องจ้า อ้อมศรีนี่ก็สิเฮ็ดงานกับสามีสองคนเนาะจ้า อยู่ในสวนสวยๆ เถ้าแก่ก็จั่งมาเก็บซอยเนาะจ้าพี่น้องจ้า บางมื้อลาวมาสวยลาวก็บ่ได้มาเก็บซอยเนาะ เพราะอ้อมศรีก็เก็บ แต่ละมื้อสิเก็บสามเฮ้าจ้าพี่น้องจ้า แล้วเฮ้าหนึ่งสิเถ้าแก่ก็ไปคัดไปชั่งโล เพราะว่าเฮ้าอ้อมมาส่งเป็นปักสีเขียวจั่งซี้ล่ะจ้า แยกหน่วยใหญ่หน่วยน้อย หน่วยใหญ่ก็ชั่ง 3 โล 2 แล้วก็เป็นปักสีเขียวไปส่งนมหยอบ ไปส่งโรงงานแพ็ค ให้อาจุมาเกาหลีเพิ่นแพ็คเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า หน้าที่แต่ละมื้อแต่ละเว็นของอ้อมศรียามเช้าก็สิประมาณนี้จ้า เก็บสตรอเบอรี่นำกันหน่วยใหญ่ๆ ตาออนซอนคือกัน คือหยังนี่จ้าพี่น้องจ้า สตรอเบอรี่เกาหลีจ้า เบิ่งแหน่จ้า บางมื้ออ้อมศรีออนซอนสะออนหลายๆ อ้อมศรีก็กินไปนำจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ถามว่างานสวนสตรอเบอรี่เกาหลีได้เงินดีบ่ กะพอสมควรจ้าพี่น้องจ้า งานสวนเกาหลีส่วนมากเถ้าแก่เพิ่นซัพพอร์ต แล้วก็เพิ่นก็จะเลี้ยงเฮาแบบว่าญาติพี่น้องแหมจ้าพี่น้องจ้า แบบเป็นเลี้ยงเป็นครอบครัวแหม เพิ่นยามเช้าเพิ่นก็ให้มาม่า ให้กาแฟฟรี ให้ขนมนมเนย แล้วแต่มื้อแต่ละเว็นล่ะจ้าพี่น้องจ้า ยามเช้าคันงานหลายๆ จั่งซี้ เมียเถ้าแก่เนาะจ้า คันประเทศเกาหลี ภาษาเกาหลีเพิ่นก็จะเอิ้นเป็นซามูนิมเนาะจ้า เมียซาจังนิมจั่งซี้ ซาจังนิมก็เป็นภาษาเกาหลีที่มันแปลว่าเถ้าแก่ผู้ชายเนาะจ้า ซามูนิมก็สิแปลว่าเมียเถ้าแก่เนาะจ้า นั่นล่ะ เพิ่นก็จะเฮ็ดคิมปับมาให้แหมจ้า ข้าวห่อสาหร่ายมาให้อ้อมศรีกับพ่อบ้านล่ะจ้าพี่น้องจ้า ลางมื้อบ่ได้ออกไปง่าย เพิ่นก็เอามาเสิร์ฟในเฮ้าเพิ่นเด้ เพิ่นก็ดีอยู่จ้า ปีนี้เป็นปีที่ 5 ที่อ้อมศรีเฮ็ดงานกับเถ้าแก่เฮ้านี่ล่ะจ้า อ้อมศรีมาเกาหลี 8 ปีจ้าพี่น้องจ้า มาพ้อกับพ่อบ้านอยู่นี่ล่ะจ้า พ่อบ้านมาก่อนจ้าพี่น้อง พ่อบ้านมา 9 ปีแล้ว อ้อมศรีมาปีนี้ปีที่ 8 แล้วก็ย้ายงานหม่องนี้หม่องที่ 4 จ้าพี่น้องจ๋า กะอยู่เฮานี่เนาะ 5 ปีนี้แล้วจ้า เงินเดือนมาใหม่ๆ ก็บ่ดีดอกพี่น้องจ๋า แต่ว่าเรทดีมาใหม่ๆ เงินเดือน 1.5 ล้าน สองคนผัวเมียก็ 3 ล้านเนาะจ้า แต่ว่าแต่ละปีเพิ่นก็ขึ้นให้เฮาทุกปีทุกปีละจ้า ช่วงนี้เรทเงินบ่ดีแต่ก็สู้จ้าพี่น้องจ๋า ยังดีว่ามันบ่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟอยู่ เฮ็ดงานสวนสู้ไปละจ้าพี่น้องจ๋า สิ้นแบบว่าเก็บสตรอเบอรี่หมดอันยามสตรอเบอรี่เพิ่นก็ให้โบนัสทุกปีจ้า พอเป็นกำลังใจในการเฮ็ดงานเฮาเนาะจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อ่อนซ้อนคักจ้า อ้อมศรีจะจบคลิปแล้วจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าจ้าพี่น้อง มาอ่อนซ้อนหน่วยสตรอเบอรี่แดงๆ สวนสตรอเบอรี่เกาหลีกับอ้อมสี Channel จ้าพี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบส่ำนี้จ้า บ๊ายบาย